สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับผมผู้กองสมพานพี่น้อง พ้อกันประมาณ 5 โมงครึ่งเนาะครับ ตรงกับวันที่ 3 กันยายน 2565 อยู่สมพานฟาร์มกบ บ้านโนนราศี ตำบลเขาไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ กบแม่พันธุ์พี่น้อง ตัวใหญ่ครับบน อุดปูดอยู่คน <laughs> โอ้ย ใหญ่ขนาดเลย ขนาดบ่ค่อยให้เหยื่อหลายเด้พี่น้อง มื้อละเทื่อนะครับ ให้มันว่าอิ่มซ้ำนะครับ แต่ว่าบ่อนี่เขามีหน่อยตัว มันก็เลยใหญ่นะครับ ผมจับขายไปนำพี่น้อง นี่ กบนาสีดำคางลาย หลายบ่พี่น้อง ประมาณ 200 ตัว บ่ถึง 300 ดอก เดาเอานะครับ 200 ผมขายไปเนี่ยละ ขายไปครึ่ง หลายกว่าครึ่งแล้ว ขายตัวละ 100 นะพี่น้อง คู่ละ 200 นะครับ พ่อแม่พันธุ์ นี่ อันนี้แม่พันธุ์เนี่ย พ่อพันธุ์ท่านมีอยู่นี่ สิหาบ่ออื่นมาไขว้เอานะครับ กบหัวปีนั้นเป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง เกิดเดือน กลางเดือนกุมภา 2565 มีแต่ตัวเมียไว้ต่อยแหละพี่น้อง เห็นบ่พุ่นนะ พอตะพุ่นกับตัวเมียให้กันนะครับ เนี่ย ผมมาถ่ายหม่องนี้มันมืด มันค่อยถ่ายได้ หม่องพุ่นมันแดด มันเลยบ่ถ่ายนะพี่น้อง เลยมาถ่ายบ่อทางพี้ก่อน จับตัวนี้ยังไง จับได้นี่ ตัวนี้ ต้องจับก่อนนะ จับอยู่ว่ะ ตัวงามครับ เหี้ย เนี่ยเขาว่าพี่น้องว่าพุ่นนะ โอ้ย ใหญ่ค่ะ ใหญ่ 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 ใหญ่ครับ พุ่นนะ พี่น้องว่าใหญ่ครับพุ่นนะ ตัวเมียเด้นี่ กบนาสีดำ มันมีออกนั่นหลาย ออกฟอก บลูฟอกกับจานหลายนะพี่น้องพุ่นนะ นี่ครับบ่ ใส่มือผมนะพุ่นนะ เต็มฝ่ามือเลยพี่น้อง ตัวละ 100 พี่น้อง เอาไปเพาะออกหลายหลายเลย ออกลูกนี่เต็มเลย เต็มไข่เลยนะครับ มีแต่รุ่นนี้แหละพี่น้อง อันนี้ขนาดบ่ทันเต็มปีเลยเนี่ย ต้องฮอดปีหน้าสิซ้ำได้พี่น้องว่า นะครับ พุ่นนะ มันจะสุดยอดเลยพี่น้อง ต้องฮอดปีหน้า โอ้ย บ่มีหม่องไว้แล้วผมว่า จับก็บ่ได้ บ่คุ้นคน บ่ค่อยจับนะพี่น้อง พุ่นตัวนึง ใหญ่กัน เขาว่าสิมากินคนหรือบ่ พุ่นน่ะ นี่ตัวใหญ่ ตัวนี้ว่าใหญ่แล้ว เจอตัวนั้นก็ใหญ่กันพุ่นน่ะ นะครับ มันจะบอกเอฟเอฟนะครับ ขนาดเลี้ยงบ่สมบูรณ์ปานใดนี่ ผมบ่ให้อาหารหลายนะครับ ผมย้านเขาอ้วน ยังอ้วนอยู่นะครับพุ่นน่ะ มันได้อายุพี่น้อง กบนาสีดำคางลายนะครับ พุ่นน่ะ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งบ่อนั่น บ่อที่สองพี่น้อง บ่อสองเลยพี่น้องนี่ สิมากินแต่คนนี่ <laughs> บ่อนี่หลายเลยตัวน้อยนะครับ บ่ใหญ่ มันแย่งอาหารกันนะพี่น้อง ผมค่อยจับขายบ่อนี่ กับบ่อนั่น กับบ่อต่อไปบ่ค่อยขาย ขายบ่อพุ่นนะครับ พุ่นนะ ตากลากอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจับเบิ่งตัวนี้ โอ้ เบิ่ง เบิ่ง เพื่อมาคาบมือคน โอ้โห มันบ่อิ่ม มันกินหญ้าบ่อิ่มพี่น้อง มีตัวเมียเลยนี่ สีดำคางลายเห็นบ่ มีบูฟอกออกมานี่ ตัวใดบูฟอกออกมาสิหัวเขียวพี่น้อง ถ้าเอาลูกออกมานี่ก็งามขนาดนี้ ลูกมันนะครับ ใหญ่ ผมเลี้ยง ผมพยายามบ่ให้ใหญ่ อันนี้ผมคัดไซส์น้อยมาเลย ไซส์กลางมา อันนั้นไซส์ใหญ่ อันนั้นก็ไซส์ ทั้งพุ่นก็ไซส์ใหญ่ นี่ไซส์น้อยไป เอามาใส่รวมกันไว้ มันทอกัน มากินกันนะครับ มันทอกันนี่ หมู่นั้นมาใส่นำเขานะครับ ตัวเมีย ตัวดีมีตัวผู้ผสมนำอยู่บ่อนี่นะครับ ตัวบ่หลาย บ่ได้ยินฮ้องนะครับ แต่ว่ามื้อนึงเห็นตะขี้กันโอดโปดเปียดอยู่ ตัวผู้ พุ้นน่ะ ขี้กันโอดโปดเปียดอยู่พี่น้อง มันหัดขี้กันนะครับ พุ้นน่ะ เต้นมา พวกนี้ เพราะว่าผมอยากกินนั่น ตัวเมียตัวใหญ่ มันดอนะครับ จังได๋ก็ใหญ่กว่าเขานะครับ มันสมบูรณ์ครับ กินหลายกว่าเขา มันเผลอๆ ลักกินเขาบ่เนี่ย ตัวใหญ่นะครับ นี่ ไปเบิ่งบ่อนั่นอีกพี่น้อง อันนี้ก็บ่อใหญ่นี่ ใหญ่กว่าบ่อกลางอีกพี่น้อง ใหญ่เด้นี่ ตัวใหญ่ ไซส์ใหญ่นะ ผมไว้รวมกันไว้นะพี่น้อง นี่ บ่มือลงไปแล้ว มือลงไปเขาคาบนะครับ จ้องที่คาบซะกันอยู่ เขาว่าเอาอาหารมาให้เขา เขากินบ่อิ่ม เกิดมาเขากินอาหารท่านอิ่มจักเทื่ออยู่นี่ ผมว่าสิบำรุงเขาก็บำรุงบ่ได้นะครับ ให้พูน มันหนาวแล้ว มันยังสิบำรุงได้นะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงไปพยุงไปเรื่อยๆ ก่อนนะครับ คอยพยุงพยุงไปนะครับ มันอย่าฟ้าวเลี้ยง อย่าฟ้าวเลี้ยงเขา เลี้ยงเขาหลายใหญ่ บ่มีหม่องไว้เด้อใหญ่นะครับ ให้มันปีหน้าค่อยใหญ่ ปีนี้อย่าฟ้าวใหญ่หลายนะครับ คอยเลี้ยงไปนะครับ นี่ พุ้นน่ะ ลากๆ อยู่พุ้นน่ะ เขาแถวกันเลย อ้ายพี่น้อง เกิดวันที่ 16 กุมภา 65 พี่น้องนี่ หมู่นี่ เอาตัวนั้นมาใส่สีแดงๆ สีบ่คือหมู่นะครับ เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง คลิปนี้ ไปเบิ่งคลิปหน้า มาเบิ่งความคืบหน้าไปเรื่อยๆ นะครับ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ด้วยพี่น้อง สวัสดีครับ